วันนี้นะคะเด็กๆ เรามารู้จักกับอาชีพที่คุณครูจะแนะนำให้เด็กๆ ได้รู้จักกันนะคะ ว่ามีอาชีพอะไรบ้าง แต่ละอาชีพมีหน้าที่ทำอะไรทำงานอยู่ที่ไหนบ้าง ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ อาชีพแรกนะคะเด็กๆ นั่นก็คือ
Fireman, fireman.
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนั่นเองค่ะ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะคะ จะมีหน้าที่ดับเพลิงค่ะ เมื่อเกิดเหตุไฟไหม้ในสถานที่ต่างๆนะคะ สถานที่ทำงานของเจ้าหน้าที่ดับเพลิง เรียกว่าสถานีดับเพลิงนั่นเองค่ะ อาชีพต่อไปนะคะ นั่นก็คือ
Policeman, policeman.
ตำรวจค่ะ ตำรวจนะคะก็จะมีหน้าที่ในการตรวจตรารักษาความสงบ จับกุมแล้วก็ปราบปรามผู้ที่กระทำความผิด มาลงโทษตามกฎหมายนะคะ และสถานที่ที่ตำรวจทำงานนะคะ นั่นก็คือ สถานีตำรวจนั่นเองค่ะ นอกจากจะมีตำรวจที่ทำหน้าที่จับผู้ร้ายแล้วนะคะ ก็ยังมีหน้าที่ของตำรวจที่เป็นตำรวจจราจรด้วยนะคะ ก็คือจะคอยให้ความสะดวก แนะนำบริการแก่ผู้ที่ใช้รถใช้ถนน จะช่วยในการจัดการจราจรเพื่อให้ประชาชนเดินทางอย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะ อาชีพต่อไปนั่นก็คือ
Postman, postman.
บุรุษไปรษณีย์ค่ะ มีหน้าที่นะคะบริการรับส่งจดหมาย หรือว่าสิ่งของต่างๆ ให้ถึงมือลูกค้าอย่างรวดเร็ว และปลอดภัย และสถานที่ที่บุรุษไปรษณีย์ทำงานนะคะ นั่นก็คือ ที่ทำการไปรษณีย์นั่นเองค่ะเด็กๆ และอาชีพสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ
Soldier, soldier.
ทหารค่ะ ทหารนะคะก็จะมีหน้าที่ปกป้องประเทศชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และประชาชน สถานที่ทำงานของทหารนะคะ เรียกว่าค่ายทหารนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ ว่าอาชีพแต่ละอาชีพมีหน้าที่แล้วก็สถานที่ทำงานที่ไหนกันบ้าง ก่อนจะจากกันไปวันนี้คุณครูนะคะ ก็มีเกมทายซิฉันประกอบอาชีพอะไร เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ ใครเอ่ย มีหน้าที่ดับไฟ เวลาไฟไหม้ใครนะ เก่งมากค่ะ นั่นก็คือเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนั่นเอง ต่อไปนะคะ ใครเอ่ย มีหน้าที่จับผู้ร้าย เก่งมากค่ะ นั่นก็คือ คุณตำรวจนั่นเอง และสุดท้ายนะคะเด็กๆ ใครเอ่ย มีหน้าที่รับส่งจดหมาย เก่งมากค่ะ นั่นก็คือ บุรุษไปรษณีย์นั่นเองค่ะ